ครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ในรายการของเราในวันนี้ เราก็จะมาพูดถึงชาวราศีพฤษภทุกท่าน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ในช่องของเราต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ท่านเข้ามารับฟังช่องของเราอีกครั้งในวันนี้ เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการงานการเงิน โชคลาภรวมไปถึงในด้านของความรัก ว่าจะเป็นอย่างไรท่านก็สามารถรับฟังกันได้ เพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตของเรา จะได้รู้ทัน อันไหนดีอันไหนไม่ดี เราจะได้เตรียมตัวรับและเราจะได้วางแผน ส่วนอันไหนที่ดีก็จงเปิดรับโอกาสไว้ รับคำทำนายที่ดีเอาไว้ และเราก็ขอบอกท่าน ว่าดวงชะตาราศีนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของ ชีวิตของเราในช่วงนี้ ชาวราศีพฤษภนั้นจะมีพลังดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา และวาสนาดวงชะตาของท่านนั้น ในช่วงของเดือน มกราคมที่จะถึงนี้ก็นับว่า จะมีเหตุการณ์อะไรอีกหลายๆอย่าง ที่จะทำให้ท่าน ได้ประทับใจเกิดขึ้นอีกด้วย ช่วงนี้ก็จะมีดาวต่างๆ จะมีการโคจรโยกย้ายกันหลายดวง เริ่มต้นกันตั้งแต่ดาวพระศุกร์ก็จะโคจร เข้าสู่ราศีตุล และจะโคจรอยู่ในจุดที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี อยู่ในพันธุ นั่นก็หมายความว่า ตัวของเรานั้นจะมีโชคมีลาภและจะมีหลักทรัพย์ที่มั่นคง จะนำพาให้ครอบครัวของท่านนั้น มีความสุขอย่างมาก และหลังจากนั้น ดาวพุธ ก็จะโคจรถอยหลังเข้าสู่ราศีพิจิกอีกครั้งหนึ่ง ก็จะแสดงว่าที่ท่านเคยเจออุปสรรคมาเมื่อก่อนนั้น ก็จะเบาบางลงหรือ จะมีการแก้ไขปัญหาที่ยังค้างค้าง ให้หมดสิ้นได้ ให้ละลายหายไปจนหมดสิ้น และหลังจากนั้น ดาวพระอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนู ซึ่ง ถึงช่วงนี้ท่านก็จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น อาจจะเป็นการ ที่เราจะต้องซื้อของเข้าบ้าน หรืออาจจะมี ของใช้ที่ชำรุดทรุดโทรมเสียหาย เราก็จำเป็นต้องซื้อหรือต้องหามา ช่วงนี้ดาวพระศุกร์ก็จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกอีกครั้ง และต่อมา ดาวพระอังคารก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนู ก็จะส่งผลให้เห็นว่า นับตั้งแต่ปลายเดือนของธันวาคมนี้ไปจนถึงวันที่ 9 มกราคม 2567 นั้น ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆท่านอาจพบเจอกับสิ่งที่ดีๆรวมไปถึงในด้านของการงาน ทุกอย่างก็จะมีความราบรื่น และในด้านของการเงินนั้นก็จะมีเข้ามาหลากหลาย จะมีใช้มีสอยอยู่ตลอดถือว่าเป็นโอกาสที่ดี หรือท่านที่จะเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆก็จะดี โดยภาพรวมท่านที่ได้รับโชค ใหญ่สุดท้ายปีนี้ ต้อง หรือว่าต้อนรับปีใหม่อีกด้วยในด้านของการงาน ของตัวท่านนั้นก็ ถือว่าดาวการงานนั้นยังโคจรอยู่ ในจุดที่เข้มแข็ง ก็จะทำให้ ส่งผลให้เจริญรุ่งเรือง ถ้าท่านใดลงมือทำไปแล้ว ก็จะเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆถ้าท่านใดกำลังวางแผน ก็ขอให้ท่าน ได้รีบทำได้เลยเพราะว่า ความสำเร็จก็มารอท่านอยู่แล้ว ก็ขอให้ท่าน อดทนมุ่งมานะ ตั้งใจ และความสำเร็จนั้นก็จะเกิดกับคุณได้ในช่วงนี้ สำหรับในด้านโชคลาภนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ไปนั้นก็ถือว่าดาวการเงินนั้น ยังโคจรอยู่ใน ภพปุตะ ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภ จะมีทั้งเงินมีทั้งทองเข้ามาหาท่าน อย่างไม่ขาดสาย แต่พอถึง ครึ่งเดือนของมกราคมไปแล้วท่านก็จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น ท่านอาจจะไปเที่ยวหรือว่าไปซื้อของขวัญหรือจัดงานกินเลี้ยง ฉลองวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็เป็นไปได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของธรรมดา ในด้านของความรักท่านก็จะมี หรือว่าท่านที่มีครอบครัว ท่านก็จะมีความสุขเหมือนเดิม และท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ ท่านก็ยังไม่คิดจะมีคู่ แต่ท่านก็ชอบเที่ยว กับเพื่อนฝูงอยู่ชอบสนุกสนาน อันนี้ก็ เป็นของธรรมดา ของคนที่ยังเป็นโสดอยู่ ในด้านสุขภาพก็ขอให้ท่านระวังในการใช้ชีวิตประจำวันของท่าน ก็อย่าประมาทอาจจะได้รับบาดเจ็บ จากของมีคม และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าท่านมีโรคประจำตัวก็ระวังจะเกิดขึ้นมาอีกก็ได้ สรุปโดยรวม ช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนั้นก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดี ช่วงที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้น ดวงของท่านก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ เราก็จะได้มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ